นี่โลโก้นี่สำคัญมากนะฮะ เพราะว่ามันอร่อยไม่อร่อยอยู่เบอร์เกอร์ลองกัดสิ แต่เนี่ยเนื้อพี่ใช้เนื้อโคขุนเว้ย มันเป็นโคขุนพันธุ์ดีเลย เออ กัดเลยฮะ ผักก็ <laughs> เอากิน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  เอากินเลยไม่แกล้งละ ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆ กัดกัดเอออร่อยมากอร่อยมากรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
มาแล้วมาแล้ว
อร่อย อร่อยอ่ะ
พูดได้แค่นี้เลยพี่น่า อร่อยไหมกลมกล่อมไหมหอมเนื้อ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 ไหม
กลม
หอมเนื้อ
หอมเนื้อหอมชีสหอมเบคอน็ค่ะ
เย ดโอ้โหกินไปกินไป
ปกติหนูไม่กินเบอร์เกอร์เลย
เหรอปกติกินอะไรน้ำเงี้ยว
อืม
ไม่แบบรู้สึกแบบ
<laughs> น้ำปูกินน้ำปูกะ
แม่แม่
เหม็นแล้วเจ้าอ่ะ หยอกน้ำปูกับนอโอ <laughs> อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
ฝากเพื่อนๆหน่อยนะใครจะมากินเบอร์เกอร์ที่นี่มาไหมสายที่ไหน
หน้าโรงแรม
ชอพาเลท
ชอพาเลทค่ะถ้ามาแม่สายสาขาเชียงราย
เนี่ย เดี๋ยวเราไม่กวนบีน่าแล้วนะครับเดี๋ยวให้บีน่าไปกิน
แล้วก็เด็ก
ก่อนนะฮะขอบคุณบีน่ามากวันนี้ผมขอปิดทริปที่นี่เลยนะครับผมขอบคุณน้องบีน่านะขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณคนดูด้วยนะครับขอบคุณทุกลมหายใจที่เคลื่อนผ่านไหว
เดี๋ยวเราไปดู
ขอบคุณทุกลมหายใจที่เคลื่อนไหวผ่านวิดีโอชุดนี้นะฮะขอบคุณบีน่าครับกินให้อร่อยคร
ค่
เดี๋ยวเรา
ับบ๊ายบ
ะ
ตามน้องไปกินต่อ
ายตามไปกินต่อหากินเลยจ้ากินเลยจ้า นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ เออมาเร็วไปกินไม่นั่งไกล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 
เอาทิชชู่ค่ะถือไปก่อน
ไม่ใช่บีน่านี่มันคือแฟนคลับคุณด้วยคุณต้องดูแลแฟนคลับนี่มายืนตรงนี้ตรงนั้นไฟไม่สวย
เออแฟนคลับเต็มเลยอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
หน้ามันไม่ไบรท์
เออ เฮ้ยดีครับอยากกินกับน้องบีน่าจังอ่ะ ครับผมขอตัวน้องบีน่าไป5 วันนะครับจะไป ญี่ปุ่นกันนะฮะ อร่อยมากอุ้ยบีน่าบีน่าทำไมกินเร็วจังเลย อย่างนี้นะ โอเคไม่กวนแล้วนั่งกินก็ได้
ไม่กวนละเออ
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยงุ้ยอ่ะ
งุ้ยไงงุ้ยด้วยงุ้ยจุ๊บจุ๊บมัวมัวก่อน
งุ้ยอ่ะ นะ น่ารัก
น้อง
พอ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 
น้องจุ๊บจุ๊บมัวมัวก่อน
โอเคบ๊ายบายจ้า